Ford เนี่ยมีนวัตกรรมใหม่
ยังไงคะ
ที่เป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Ford Pass โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Ford Pass เข้าไปในมือถือ เราสามารถค้นหารถได้
อ๋อว่าจอดไปที่ไหนเหรอคะ
ถูก
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ทำงานอยู่ เรารู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะกลับบ้านละ รถเราจอดอยู่ข้างนอก เราสั่งสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์ไว้ได้
ไอ้ยะ
ขึ้นรถปุ๊บ
เย็นฉ่ำ
แอร์เย็น
มาแล้วรถที่เราจองไว้
เราจองไว้นานมากเลยคันนี้
รอรอรอนะคะคุณ
รถคันนี้นะครับเป็น Ford Everest เป็นรุ่น Titanium ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สี่คูณสอง นะครับ มันจะมี สอง รุ่น จะมี สี่คูณสี่ และก็ สี่คูณสอง
ต่างกันยังไงคะ
จริงๆ เครื่องยนต์เหมือนกัน เป็นไบเทอร์โบเหมือนกัน เกียร์เป็น สิบ สปีดเหมือนกัน แต่ระบบการขับเคลื่อนเนี่ยเขาเอาระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อออก ก็จะเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ
สองล้อแล้ว
แต่อย่างอื่นทุกอย่างเหมือนกันหมด
ขับเคลื่อนล้อไหนคะล้อทะแยงหรือว่าล้ออย่างนี้หรือล้อหน้าหรือล้อหลัง
ล้อหลัง สอง ล้อฮะ
อ๋อ
โดยปกติรถยนต์ทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นขับ สอง ก็จะขับ สอง ล้อหลัง แต่ถ้าขับ สี่ จริงๆเขาเรียกว่าเป็น all time หรือ full time มันจะทำงานสัมพันธ์กันเองอัตโนมัติ ราคาคันนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท ต่างกับตัว สี่คูณสี่ ก็คือราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท
ไหมคะ
อย่างหนึ่งที่มันต่างกันคือตัว สี่คูณสี่ เนี่ยจะมีไฟชุดหน้าที่เรียกว่า Matrix แอล อี ดี จำได้ปะที่จะมามีไฟคนละชุดขยับไปมาได้
ค่ะ
แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่มีไฟ Matrix แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี เป็น Full แอล อี ดี ปกตินะครับ
และนี่ก็หล่อมากแล้วนะ
กล้องหน้านะครับยังมีเหมือนเดิม อันนี้สีอะไรนะครับคุณแฟน
Equinox Bronze ค่ะเท่อะ Equinox แปลว่าประมาณว่าสุริยุปราคาหรือจันทรุปราคาอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนเท่ไฟ
ตามสเปคเลยนะครับ เขียนว่าเป็น Ford Everest สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo Titanium Plus สี่คูณสอง สิบ เกียร์ ฝั่งนู้นเนี่ยจะเหมือนกันเลย ก็จะมี ตัวกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเขียนไว้เลยนะ เขียนว่าเป็น Bi-Turbo ก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะมีเทอร์โบสองตัวนะฮะ ล้อยางเนี่ยก็จะเป็นยาง Goodyear นะครับสองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ คือขอบ ยี่สิบ มาเลย รุ่นยางก็คือ Wrangler นะครับ ก็จะเป็นยางที่เหมาะใช้กับสภาพถนนที่ในเมืองนั่นแหละ ความเงียบก็จะมากกว่า นะครับ แล้วก็ความนุ่มนวลเนี่ยนุ่มนวลแน่นอน ตัวบันไดข้างก็จะสวยงามแบบเรียบหรูแบบนี้แหละ แล้วก็แข็งแรงมาก ตะกี้นี้คุณอ้อมขึ้นไปละ สองคนไหวไหม
ขึ้นด้วย
ไหนลองดูสิ เอ้ย ดีอ่ะ
แทบไม่ขยับเลย
คือมันแน่นมากเลยนะ ไม่มีการโยกของตัวบันไดเลยถูกปะ
แทบไม่ขยับเลย
จุดดีอย่างหนึ่งนะ เหมือนตัวท็อปเลยก็คือมันมี blind spot คือถ้ามีรถข้างๆเนี่ยก็จะมีไฟเตือนเห็นไหม เป็นสีส้มๆนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ก็สไตล์รถจะเป็นเจ็ดที่นั่ง คนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็นั่งได้สบาย แต่ว่าเอกนั่งให้ดูก่อนเราสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
ว้าว
เป็นไง
เฮ้ย
สูงเนาะยังมีพื้นที่เหลือเยอะมากแล้วก็
สบายอ่ะ
พื้นที่ตรงนี้นะฮะสำหรับช่วงขาเนี่ย สำหรับเรานี้เหลือเฟือเหลือเฟือมากๆเลย มีแอร์หลังด้วยนะครับปรับได้นะครับแล้วก็มีที่ชาร์จแบตที่เป็น ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี แล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์
โอ้โหทำงานได้อ่ะ
คือเอาโน้ตบุ๊กมาต่อได้
เอาโน้ตบุ๊กมาต่อได้
นั่งทำงานนี้ได้เลย
ใช่
ตัวนี้เป็นไฟท้ายที่ถูกดีไซน์ใหม่แตกต่างจาก Everest ตัวเดิมนะครับก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ดูหน้าตานี่นี่เห็นไหมคล้ายๆจะเป็น light bar เลยนะครับเวลาเบรกเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยชุดนี้สว่างมาก
อ่า
ไฟเบรกดวงที่สามก็มีให้ตรงนี้ด้วยนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง ก็มีให้ มีกล้องหลังด้วย ด้านนี้ตรงมุมกระจกเห็นไหมฮะเหมือนเป็นภูเขาเอเวอเรสต์เลย
น่ารักจัง
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็แปลกอีกเป็นเมืองใช่ไหม
เป็นซิ เป็น city
เออเป็น city เนาะแสดงว่ารถคันนี้นะกำลังจะบอกว่าจะเอาไปลุยก็ได้จะใช้งานในเมืองก็ได้
ใช่ เป็นแบบระบบไฟฟ้า
เป็นโช้คฝาท้ายไฟฟ้านะครับ
อ่า
เบาะเนี่ยจะบอกว่าเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ คือสองข้างเท่ากันและเป็นไฟฟ้าด้วยการพับเนี่ยจะมีเบาะซ้ายขวาที่เป็นไฟฟ้านี้นะครับกดปุ๊บ พับเลย
อุ้ย ดีงาม
คือแม่บ้านไม่ต้องเหนื่อย
อืมเฮ้ยคุณอันนี้เราชอบอันนี้เราชอบเราซื้อเราซื้อ
นี่เป็นปุ่มกด เป็นไงฮะ
โอ้โห นี่อุปกรณ์อะไรบ้างคะ
เป็นชุดเครื่องมือการเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนยางเนาะ
อืม
แกะก่อนนี่
เฮ้ยทำมาดีมากเลยนะเรียบร้อยมากเลย
ชุดแม่แรงนะครับ ล้ออยู่ด้านล่างนี้นะฮะล้อเขาเรียกยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับก็ชุดเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้
แล้วอะไร
การพับเบาะนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นไปนั่งแถวสามนะครับก็จับแค่นี้ พับลงมางี้ แล้วก็เลื่อนตัวนี้ก็จะขึ้นไปแถวสามได้นะครับแต่ถ้าอยากจะพับเบาะราบเลยนะครับ
อ่า ขอเตียงหน่อยขอเตียงหน่อย
จะทำให้ดู มันจะมีคันโยกตรงนี้นะครับนี่
ไอ้ยะ
เรียบเลยไหม
เรียบเลย
จริงๆนี่นอนดูดาวได้เลยนะ
นอนได้เลยนะเนี่ย
เพราะว่ากระจกตรงนี้มันเป็นกระจกแก้วเดี๋ยวคุณอ้อมลองพับดูอีกข้างหนึ่งนะครับว่ามันง่ายแค่ไหนสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ
เป็นความ
กดลงไปเลยฮะ
โอ้โห
ยากไหม
ไม่ได้แต่ออกแรงอะไรเท่าไหร่
ไม่ได้ออกแรงเลยเนาะ
ง่ายมากเลยอ่ะ
คือถ้ามีเด็กใช่ไหม เราไปแคมปิ้งใช่ไหมทำเป็นเตียงนอนได้นะ ส่วนแอร์นะ
อ่าฮะ
แอร์เนี่ยจะมีทั้งคนนั่งแถวที่สอง
ดัน อือหือ
คนนั่งแถวที่สาม แล้วก็มีไฟให้อีกชุดหนึ่ง
ใช่มีของเกี่ยวสำหรับ
แล้วก็มีฮุกอ่า แขวนเสื้อ
แขวนอะไรใดๆเสื้อผ้า
แขวนของ
มีที่ใส่แก้วน้ำด้านหลังด้วยนะ
ข้างนี้วาง iPad ได้ด้วยนะครับมีสไลด์เป็นช่องเห็นไหม
อ่า เจ๋งไปเลย
แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ ข้างนี้มีที่ชาร์จแบตให้หนึ่งข้าง เป็นที่ชาร์จแบตอีกจุดหนึ่งนะครับ ด้านหลัง สีนะครับ สีภายในเนี่ย มันสามารถสั่งเป็นสีเขาเรียกสีสีสีครีมได้
อืมสีเบาะเหรอคะ
ก็จะมีใช่สีเบาะสีเบาะนี่จะได้สีครีมก็จะเป็นสั่ง option พิเศษนะครับ ก็จะเพิ่มเงินนิดหน่อย เราลองไหมฮะว่ามันมันเซตมัน safety ไหม
กดแล้วนะ
ลองดู เอา
เฮ้ย
เอ้ย เบามากเลยอ่ะ
อุ้ย
ให้ดีไหมหนูมาลองหนูมาลอง
safety มากโอเค
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ย เวลาที่เขาปิดทับผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงจะลองไหมฮะ
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
เบาไหม
ดีอะเขาไม่ทำร้ายเราอะทนุถนอมเรามากเลยอะ
อืม ก็มีพื้นที่ใช้เยอะมาก สามารถวางต้นไม้วางถุงก๊อฟเนี่ยตรงนี้วางได้น่าจะหกใบขึ้นไปได้เลยนะ
ย้ายบ้านได้เลยอะ
เออย้ายบ้านได้เลย เรามาเปิด panoramic sunroof กันดีกว่าฮะ
โอ้โห
นี่เป็นม่านบังแดดชุดแรก
แล้วก็เป็นอีกชั้นหนึ่ง
อืม
เราเปิดไปหมดเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
นี่ เจ๋งไหม
เฮ้ยดีอ่ะ
มันจะมีปุ่มสองอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นม่านบังแดดของตัว sunroof panoramic moonroof นะฮะ เป็นม่านบังแดดตรงนี้ โอเค เป็นสองท่อนนะครับ เราเปิดได้จนจนสุดเลย ส่วนตัวกระจกนะครับ ก็จะเปิดได้ชุดนี้นะครับ มันไม่มีที่เหลือละ มันเปิดได้แค่ชุดนี้นะฮะ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้มันเป็นคาน เพื่อเอาไว้เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ เขาเลยไม่ได้ทำเป็นกระจกทั้งผืน
อืม
คุณแฟนชอบไหม
ชอบมาก
นี่นี่นี่เอาไว้แต่งหน้านะอ่า
ชอบมากค่ะ ที่สำคัญคือ ที่ใส่เฟรนช์ฟราย
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ อันนี้ wireless charger เป็นบลูทูธเนาะ
หน้าจอใหญ่มากเลยนะครับ เหมือนกับตัว Wildtrak ตัวท็อปเลย ฟังก์ชันด้านในอ่ะ เรื่องเกี่ยวกับ Entertainment เรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชัน เรื่องจอ เรื่องอะไรก็แต่เหมือนกันหมดที่แตกต่างกับตัวท็อปเนี่ย รุ่นนี้เป็น สี่คูณสอง เพราะฉะนั้นระบบการขับขี่ของเขาเนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเป็น สี่คูณสี่ จะมีตัวปรับ
อืม
โหมดต่างๆนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็น สี่คูณสอง เวลาปรับนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ ปุ่มที่เราพูดตะกี้นี้หน้าจอเจ๋งปะ
โหยหน้าจอเท่มากอ่ะ เจ๋งอ่ะ
รถไม่มาทั้งคันเลยอะ
แจ๋วมาก
นี่ไง
แจ๋วมาก
นี่ลากจูง
เฮ้ยลากจูงได้ด้วยเหรอ
พอเปลี่ยนได้เป็นโหมดนะครับ เป็นโหมดลากจูง อันนี้โหมดที่ถนนมันจะเปียกนะครับ ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้โหมดประหยัดจะมีไฟส่องสว่างเห็นไหม แล้วก็โหมดปกติ ผมว่าคนปกติทั่วไปก็คงใช้โหมดปกติแหละ ไม่ก็ประหยัดหน่อยช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ก็โหมดประหยัด เป็นไงมีแสงไฟมาเลย ที่เห็นเราเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้อยากจะบอกว่าอันนี้เป็นระบบ Adaptive นะครับ ที่เราเคยทำตัว Test Drive ให้ดูแล้วครับว่ามันสามารถตรวจจับรถคันหน้าได้ แล้วก็รถคันหน้าเบรกมันก็เบรก รถคันหน้าไปมันก็ไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนี่ยการโทรออกด้วยเสียง การลดเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้ lane keeping การรักษารถให้อยู่ในระหว่างกลางเลนนะฮะ
อืม
เราเปิดละ เมื่อรถเนี่ยมันเห็นพื้นถนนใช่ไหมครับ พอมันจะออกจากเส้นพื้นถนนน่ะ มันจะทำให้รถรักษาอยู่ในช่องกึ่งกลางของเส้นจราจร
สมมุติว่าเราขับรถไปแล้วเราแบบ
นะครับ หลับ
หลับใน แล้วน้องเขาจะตบเรากลับมาใช่ไหมคะ
โหมดนี้มันช่วย ใช่ครับ
เปิดได้ปิดได้
เปิดได้ปิดได้ ถ้าเราหลับเนี่ย มันจะมีระบบที่เรียกว่าเตือน
อืม
มันก็จะส่งเสียงแล้วสั่นพวงมาลัยอืม
ตื่น
ให้เราตื่น
โอ้โห ช่องเบลเลอร์มากมีที่ชาร์จแบตหนึ่งจุดนะคะที่จุดบุหรี่นะ
ก็มีที่วางแก้วน้ำเนาะ ตรงนี้สองช่องใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ถ้วยนี่เอาไว้ทำอะไรนะ ใส่
ยาหม่อง
ไม่ใช่ ใส่ไอเนี้ย เวลากินเฟรนช์ฟรายใส่ซอสเหรอ เราบีบซอสไปในนี้ได้เหรอ
ดีนะดีนะจริงๆแล้วถือว่าดีนะ
เองว่ามันน่าจะวางพวกนี้นะเออ
อ่า
เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ ก็ง่ายสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็มีก็เรียก tracking นะครับ on off คือการถนนลื่น หน้าจอนี่สวยสวยมาก ใหญ่มากนะครับ
ว้าว
เหมือน iPad มาตั้งไว้ข้างหน้าเลย
ไม่ใช่ iPad ธรรมดานะ iPad Pro
เออ iPad Pro นะ ขนาดใหญ่สุดเลย อยากลองกล้องถอยเนาะ มันเป็นยังไงดูกัน
อ๋อ
นี่ คือมันมีกล้องรอบคันใช่ไหม ข้างหน้า ด้านข้างสองข้างแล้วก็ข้างหลัง ส่วนอันเนี้ยนะครับ ก็คือภาพด้านหลังเนาะ
อ๋อ โอ้ดีจัง มีกล้องรอบคัน
อันนี้รอบคัน อันนี้ด้านหลัง
อันนี้กล้องหลังอย่างเดียว
ก็คืออันนี้ถูกไหมครับ
อือฮึ อ๋อเป็นแบบ
มุมกว้าง
มุมกว้าง เจ๋งอ่ะ มีอุณหภูมิดูดิ
เออ
สามารถแบบเพิ่มอุณหภูมิแบบอย่างเงี้ยเท่อะ
เจ๋งเนาะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองแพรเลยแล้วกัน
โปรดเลือกหนึ่งในอุปกรณ์ที่ซิงค์พบ
เราจะเจอไหม Ford Everest นะครับ เราเจอ Ford Everest ตรงนี้แล้ว เลือกไปเลย
ยืนยันว่าเลขพินที่แสดงอยู่บนซิงค์ตรง
อื ม
ถูกต้องครับผม
กับเลขพินบนอุปกรณ์ของคุณ
ยืนยันว่า
เพื่อความปลอดภัยของคุณโปรดสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนเสมอและคุณยังสามารถใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงของซิงค์เพื่อเปิดใช้งานคุณสมบัติในขณะที่รถเคลื่อนที่
เจ๋งอ่ะ
นี่คือ CarPlay นะฮะ นี่ไง พอเปิดใช้งานแล้วจะเห็นโทรศัพท์เราแล้วนะครับ
อืมเจ๋งอ่ะ
คนนั่งอยู่อะครับ ถ้าไม่คาดเข็มขัดนะครับ
อุ๊ย
มันจะขึ้นเตือนเลยนะครับ ว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัด พอคนนั่งคาดแล้วก็เป็นสีเขียวนะครับ เหลือเรายังไม่ได้คาด ออกเข็มขัดนิรภัยเห็นไหม อันนี้เราเราพูดไปคลิปที่แล้วเนาะนี่คือตัวใหม่ เวลาที่เราสั่งงานด้วยเสียงนะครับ
ไม่ เฮ้ย
กระจกทั้งสี่บานเป็นออโต้หมดนะครับ ก็ใช้งานง่าย ส่วนมือเปิดประตูก็เหมือนตัว Ranger ตัวใหม่ก็จะเป็นมือเปิดจะอยู่ด้านในนะครับเวลาที่เราจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยก็ยังไงเราต้องจับประตูตรงนี้อยู่แล้วก็ง่ายเลยนะครับก็ปิดได้เลย เรียบร้อยนะครับ ส่วนเปิดก็เหมือนเดิมครับจับที่เดิมเปิดได้เลย ก็ง่ายดี ในตัวเองเนี่ยชอบภายในดำอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นดำทั้งคันแบบเนี้ยก็จะดูขรึมๆเป็นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย ตัวเบาะนะครับก็จะเป็นทรง bucket seat เล็กๆนะครับคือมันจะโอบๆตัวเราหน่อยนะครับวัสดุที่ใช้ก็เป็นหนังนะครับเป็นหนังคุณภาพดีนะนุ่มๆเหมือนกัน pattern ในการดีไซน์ก็สวยนะครับ ดูจากด้านข้างนะครับรถเองก็มีขนาดค่อนข้างเรียกว่าใหญ่ใหญ่โตเลยแหละ ใช้งานเนี่ยน่าจะจุคนได้สบายๆ ด้านในเนี่ยเรื่องของ headroom legroom กว้างมากไม่ติดเลยเรื่องการการมีพื้นที่ภายในนะครับ เวลาที่เราจะขึ้นไปนั่งเบาะหลังก็จะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้เนาะ เราแค่เลื่อนอย่างนี้แล้วก็เลื่อนตรงนี้มา
อ
เห็นไหมครับ
ืมโอ้ไหนลองคุณผู้ชายลองขึ้นสิคะ
ได้เลย
ขึ้นง่ายไหม
ไม่ยากนะ
เราปิดเราปิดให้นะ
ลองดูว่ามีพื้นที่เยอะไหม โอเค
เป็นไงคะ
เราบอกว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเป็นของน่าจะเป็นของเด็กหรือของผู้หญิงตัวไม่สูงมากนะครับแต่ทัศนวิสัยดีนะคือมองไปข้างหน้าเนี่ยเห็นชัดหมดเลย การใช้งานรีโมทง่ายๆเลยครับมีปุ่มล็อกรถปุ่มเปิดรถ อันนี้เป็นปุ่มฝาท้ายนะครับถ้ากดสองทีนะครับลองดูเป็นยังไงบ้าง ฝาท้ายปิดเองนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูว่ากดสองทีเช่นกัน
อืม
ใช้งานง่าย จะบอกคุณอ้อมอย่างนี้นะครับว่า Ford เนี่ยมีนวัตกรรมใหม่
ยังไงคะ
ที่เป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Ford Pass
แอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน
คือถ้าเราโหลดโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Ford Pass เนี่ยเข้าไปในมือถือนะครับเราสามารถค้นหารถได้
อ๋ออ๋อว่าจอดไปที่ไหนเหรอคะ
ถูก
อุ้ยดีจังเลยอ่ะบอกช่องจอดได้ไหมคะว่า
ให้มัน
ชั้นสองเอ
มันจะบอกคร่าวๆบอกคร่าวๆว่าอยู่ไหนแล้วก็สั่งเปิดไฟปิดไฟบีบแตรได้
ดีจังเลยอ่ะ
สิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง สมมุติเราอยู่ทำงานอยู่เรารู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะกลับบ้านละรถเราจอดอยู่ข้างนอก เราสั่งสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์ไว้ได้
ไอ้ยา
ขึ้นรถปุ๊บ
เย็นฉ่ำ
แอร์เย็น อีกอย่างหนึ่งข้อดีนะครับของตัวแอปพลิเคชันเนี่ย สำหรับคนที่ใช้รถ Ford รุ่นเนี้ยรุ่นรุ่นใหม่ Ranger ใหม่ Everest ใหม่เนี่ย สามารถ นัดหมายเช็คระยะ
ผ่าน
หรือ
แอปพลิเคชันล่วงหน้า
ใช่ผ่านแอปพลิเคชันได้ หรือจะให้ศูนย์บริการเนี่ยไปรับรถที่บ้าน
โอ้โห
เราสามารถเลือกเลยว่าเฮ้ยเราอยากให้มารับวันไหนอ่ากดปุ่มปุ๊บ
เราใกล้ศูนย์ไหน
จะมี alert เนี่ยเป็นข้อความเนี่ยที่ระบบหลังบ้านของทาง dealer Ford แล้ว dealer Ford ก็จะตอบกลับผ่านแอปพลิเคชัน หรือโทรกลับหาลูกค้าว่า confirm นะที่เรียกเราเนี่ยพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเนี่ย confirm ไหมครับ ระบบเนี้ยก็ให้สำหรับรถรุ่นใหม่ของตัว Ford ทุกรุ่น อีกเรื่องหนึ่งเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุ
ขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน
สามารถขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้นะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันเหมือนกัน เจ๋งปะ
เจ๋งมากค่ะ
เจ๋งเนาะ ช่วงนี้นะครับรถ Everest เนี่ยเพิ่งออกใหม่เลย ใครอยากทดสอบรถทดลองขับนะครับ ติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ฟอร์ดศรีนครินทร์นะครับ ตามเบอร์นี้หรือ ไลน์ แอดข้างล่างเช่นกันนะครับ เราก็จะเอารถคันนี้ ไปลูกค้าลองถึงบ้าน
โอ้โห พรีเมียมมาก
อืม
อยากเป็นเจ้าของ Ford Everest วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ดาวเริ่มต้นง่ายๆนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า
อ๋อ
สี่ ปี
อ๋อ
ถือว่าดอกเบี้ย
ถือว่า
ดอกเบี้ยดีนะ ดอกเบี้ยต่ำแล้วนะครับ
ได้
การรับประกันนะครับของตัวรถ Ford ทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้เป็น ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนแล้วนะครับ หมายความว่าเราใช้รถคันนี้สบายๆ ห้า ปีไม่ต้องห่วงเรื่องการซ่อม แจ๋วไหม
แจ๋ว
แจ๋ว หล่อไหม
อ้าวนี่เป็นของเราแล้วไม่ใช่หรอ
หรือว่าเราเอาตัวท็อปดี
เราไปลองกันไหม
เดี๋ยวเราไปลองก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราไปลองขับรถ Ford Everest ตัวใหม่กันว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้าง รอติดตามชมครับ